สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ปลาไหลผัดพริกแกง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ ปลาไหลหั่นชิ้น พริกจินดาแดงเขียวหั่น พริกหยวก ใบมะกรูด กระชายซอย พริกไทยอ่อน ใบกะเพรา น้ำเปล่า ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย พริกแกงหยาบ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส นำกระทะตั้งเตา ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะนำพริกแกงหยาบใส่ลงไป เมื่อนำพริกแกงใส่ลงไปแล้วก็ทำการรวนพริกแกง ให้มีความเหลืองหอม ก็ทำการรวนพริกแกงไปเรื่อยๆ ให้พริกแกงสุกและเหลืองหอม เมื่อพริกแกงเริ่ม เหลืองหอมแล้ว ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะนำปลาไหลที่เราหั่นชิ้นไว้ใส่ลงไปรวนต่อ ต่อไปเราจะนำปลาไหลที่เราหั่นชิ้นไว้ใส่ลงไปรวนต่อเลยนะครับ ก็ทำการรวนไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อเรารวนมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำเปล่าใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะช่วยทำให้ ปลาไหลของเราสุกเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการรวนไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราจะนำ ฝา มาปิด ปล่อยอบไว้อีกสักระยะหนึ่ง รอจนเนื้อปลาสุกนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ นี่เมื่อเราปล่อยรวนมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เนื้อปลาของเราเริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำ กระชายซอย ใบมะกรูด และพริกหยวก ใส่ลงไปนะครับ นำกระชายซอยนะครับใส่ลงไป ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็พริกหยวกนะครับใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการปรุงรสกันนะครับ ใส่ผงปรุงรสและน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ อัตราส่วนผมจะลงไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับก็เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะทำการคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เมนูผัดปลาไหลของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับชิมรสชาติดูสักนิดนึง ว่าขาดเหลืออะไรนะครับ โอเคตอนนี้รสชาติของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ พริกไทยอ่อนนะครับ นำพริกไทยอ่อน แล้วก็ พริกจินดาแดงและเขียวที่เรา หั่นไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนู ปลาไหลผัดพริกแกงของเราก็เสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากกลิ่นหอมมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปตักลงจานกันต่อเลยนะครับ มาตักลงจานกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เตรียมจานเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัก ผัดปลาไหลลงจาน เตรียมเสิร์ฟกันต่อเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยครับเพื่อน กลิ่นหอมมากเลยครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามดูได้นะครับ รับรองว่าเมนูนี้ รสจัดจ้านอร่อยมากๆครับ สำหรับเมนูนี้ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามชมว่าเมนูหน้าเราจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ